สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีในวันนี้นะครับผมก็มาเป็น episode ที่ 2 ของเรื่องโคนันกันนะครับคดีลักพาตัวลูกสาวประธานบริษัทนะครับผมเป็นคดีแรกของเอโดกาวะโคนันแล้วก็เป็นคดีแรกของโมริโคโกโร่ที่เราได้เห็นในเนื้อเรื่องเลยนะครับซึ่งโมริเนี่ยก่อนหน้านั้นเขามีคดีอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่เขานะครับแต่ว่าถ้าเป็นในอนิเมะซีรีส์แน่นอนว่า episode เพิ่ง2เองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่โคนันเขาเพิ่งแบบตัวเล็กลงนะครับจากการที่เป็นชินิจิมาเนาะก็ได้มามีส่วนพัวพันในคดีนี้ร่วมกันนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราเห็นประเด็นของโคนันที่อยู่ใน episode นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกันทีละหัวข้อที่สำคัญที่อยู่ใน episode ที่2นี้กันเลยดีกว่าครับว่าคดีนี้จะมีประเด็นตรงไหนให้เราได้พูดถึงกันบ้างก่อนอื่นนะครับผมต้องมาพูดถึงช่วง episode ที่2นะมันจะมีอีเวนต์หนึ่งเป็นอีเวนต์สำคัญมากๆอยู่แล้วนะครับซึ่งสืบเนื่องมาจาก episode ที่1คือการที่คุโดชินิจินั้นไปสอดรู้สอดเห็นนะครับเกี่ยวกับการเจรจาลับอะไรบางอย่างขององค์กรชุดดำอย่างนี้นะครับแล้วก็โดนยินหวดด้านหลังมาชัวเขาให้และเขาก็เหมือนจะหมดสติไปใช่ไหมแล้วยินเขาก็เอายาปริศนาให้คุโดชินิจิได้กินนะครับซึ่งพอกินเข้าไปปุ๊บอยู่ๆก็ตัวหดเล็กลงซะอย่างนั้นครับผมแล้วพอพวกตำรวจมาเจอปุ๊บว่าเฮ้ยเจ้าหนูเป็นอะไรหรือเปล่าพอได้ยินเขาว่าเจ้าหนูปุ๊บเดี๋ยวก่อนใครคือเจ้าหนูผมเป็นเด็กม.ปลายแล้วนะครับคุณพี่ครับอะไรเงี้ยนะครับโดยที่ว่าพอคุยไม่รู้เรื่องปุ๊บนะครับชินิจิก็หนีออกจากสถานที่แห่งนั้นก่อนมาที่บ้านตัวเองแล้วก็โดยระหว่างทางมาที่บ้านตัวเองเนี่ยก็ได้รู้ว่าตัวเองหดเล็กลงซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะยาที่ชายชุดดำคนนั้นเขาให้กินนั่นแหละแล้วพอมาถึงบ้านปุ๊บนะครับได้คุยกับดร.อากาสะก็โอ้โหกว่าจะคุยกันรู้เรื่องว่าผมตัวหดเล็กลงจริงๆนะครับแล้วพอเข้าไปในบ้านของตัวเองได้ปุ๊บนะครับก็ตรงนั้นแหละก็มีรันที่เป็นห่วงนะครับตอนแรกติดต่อชินิจิไม่ได้คิดว่าหลังจากนั้นเป็นอะไรไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับพอมาถึงที่บ้านปุ๊บก็ได้เจอกับเด็กคนนึงน่ารักจังเลยพอน่ารักจังเลยเสร็จแล้วก็หนูชื่ออะไรจ้าเอโดงาวะโคนันครับผมซึ่งก็ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นเนาะที่ย้อนไปแล้วดูกี่ทีมันก็มีความน่ารักน่าเอ็นดูที่ว่าเฮ้ยรันเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยแล้วเนี่ยว่าเด็กคนนี้คือชินิจิสมัยเด็กแต่ว่าก็สมเหตุสมผลอยู่กับการที่ว่าเขาใส่แว่นนะครับพอเสร็จตรงนี้เนี่ยดร.อากาสะเขาก็แนะนำกับชินิจิว่าให้แบบว่าเฮ้ยปลอมตัวไปอยู่ในสำนักงานนักสืบของคุณโมริเขาสิแล้วเราก็จะได้สืบค้นเรื่องราวของชายชุดดำจากนั้นไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด็อกเตอร์กับโคนันก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเอายาที่ทำให้ชินิจิกลายเป็นเด็กเนี่ยมาดูส่วนประกอบแล้วก็จะได้คิดยาแก้ไอ้ส่วนประกอบที่ทำให้ตัวหดเล็กลงตัวนี้ได้เนาะโดยพอโคนันไปกับรันปุ๊บนะครับก็ยังไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้สักเท่าไหร่นะครับรันก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับคนที่ชอบว่าพี่นะชอบชินิจิมากเลยนะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันมีฉากที่แบบว่าโคนันเกือบจะสารภาพความจริงกับรันไปแล้วเนาะว่าที่จริงฉันคือขณะที่กำลังจะสารภาพตรงนี้นะครับอยู่ๆลุงโมริก็วิ่งลงมาจากสำนักงานนะครับแล้วก็บอกว่ามีคดีเข้ามาเป็นการลักพาตัวลูกสาวประธานบริษัทคนหนึ่งเป็นการลักพาตัวโดยชายชุดดำซึ่งพอขึ้นชื่อว่าชายชุดดำปุ๊บโคนันตอนนี้ก็ถึงกับหูผึ่งเลยนะครับขออนุญาตขึ้นรถตามไปด้วยนะลุงซึ่งลุงตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจนะครับว่าโคนันกับรันขึ้นตามมาด้วยอ่ะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นรถมาแล้วก็ตอนนี้อยู่บนทางด่วนจะให้ลงตอนนี้ก็ใช่เรื่องฉะนั้นแล้วอนุญาตให้ไปแต่ว่าขอแค่เรื่องเดียว อย่าเกะกะงานของฉันกันแล้วกัน ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการมาเจอกับผู้ที่เป็นเหยื่อในคดีนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านของคุณธานินะครับ คุณธานิเป็นประธานบริษัทนะครับ บ้านใหญ่โตเลย แล้วก็มีลูกสาวชื่อธานิอากิโกะ มีพ่อบ้านชื่อคุณอาโซ คุณอาโซก็เป็นพ่อบ้านที่แบบว่าจงรักภักดีมากๆเลยนะครับผม คุณผู้ชายครับ คุณผู้ชายครับนู่นนี่ ที่บ้านก็จะมีพวกคุณแม่บ้านทั้งหลายที่ก็ดูแลบ้านหลังนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าท่านประธานธานิเนี่ยเขาเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะครับกับการที่ว่าเป็นประธานบริษัทใหญ่เลย ซึ่งการที่เรียกคุณโมริมาตรงนี้นะครับอยากให้สืบค้นเรื่องราวหน่อยว่าใครที่มันบังอาจลักพาตัวลูกสาวผมไปเขาลักพาตัวไปที่ไหนแล้วจะตามตัวได้อย่างไรตรงนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่ต้องการให้สืบนั่นแหละ แล้วทีนี้โคนันเองก็จะไปมีส่วนเกี่ยวกับคดีนี้นะครับโดยที่ว่า <laughs> เป็นเด็กแม่งสืบคดีไม่ถนัดเลยนะสอบถามข้อมูลตรงนู้นตรงนี้ก็อาจจะโดนลุงโมริเนี่ยดุเป็นระยะระยะเลย แล้วขณะที่กำลังถามข้อมูลไปนะครับคุณอาโซก็จะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะครับคุณหนูเขาโดนลักพาตัวโดยชายชุดดำตอนที่กำลังเล่นหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนครับปีนผ่านต้นสนนั้นมาเลยอ่ะแล้วก็ลักพาตัวไปบอกให้ปิดบริษัท1เดือน และหลังจากนั้นก็ปีนหนีหายไปไหนก็ไม่รู้ครับซึ่งบอกไปอย่างนี้นะครับปิดบริษัท1เดือนนี่คือแบบสำหรับบริษัทใหญ่อันนึงถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับคือรายได้มันก็จะหายวับไปเลยใช่ไหมและทีนี้นะครับตรงนี้คาดเดาเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นคู่แข่งหรือเป็นบริษัทที่อาจจะถูกปิดตัว เพราะว่าบริษัทของคุณธานิมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะได้เห็นท่าทีของคุณอาโซที่ว่าเขาเองดูไม่ค่อยเป็นเดือดเป็นร้อนเลยเนาะเล่าข้อมูลมันก็คลุมเครือหลายๆจุด แล้วพอมีถามเกี่ยวกับรายละเอียดของคนร้ายก็จะมีการบอกว่าผมสายตาไม่ค่อยดีนะครับบลาบลานะครับถามไปถามมาปุ๊บอยู่ๆคุณผู้ชายก็พูดประโยคที่ทำให้คุณอาโซอึ้งขึ้นมาครับผมบอกว่าเนี่ยมันบอกให้ฉันปิดบริษัท1เดือนแถมตอนนี้มันโทรมาแล้วก็เรียกค่าไถ่ตั้ง300ล้านเยนนะและทีนี้พอพูดอย่างนี้คุณอาโซตกใจครับว่าเป็นไปไม่ได้ครับคุณผู้ชายต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนโคนันก็คิดว่าเว้ยคดีนี้มันมีจุดบอดจุดผิดพลาดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะขณะที่กำลังครุ่นคิดไปครุ่นคิดมานะครับก็เจอกับเจ้าหมาจัมโบ้ครับผมซึ่งจัมโบ้เนี่ยก็เป็นหมาที่อยู่ในรูปของคุณหนูอากิโกะด้วยนะครับดูแล้วเป็นหมาที่ดูสนิทสนมกับคนในบ้านดีเนาะอะไรเงี้ยแล้วพอสืบไปสืบมารู้ว่าจัมโบ้เป็นหมาเฝ้าบ้านที่เก่งโคตรๆเลยครับถ้าเป็นคนแปลกหน้านี่คือแบบเอาไม่เลี้ยงเลยนะเห่านู่นเห่านี่นะครับแล้วคนนั้นก็เลยสงสัยว่าหมาตัวเนี้ยมันจะเห่าคนแปลกหน้าทุกคนเลยใช่ไหมครับซึ่งประโยคที่พูดนี้เป็นประโยคบอกใบ้ให้โมริรู้ตัวสักทีนะโมริก็รู้นะครับว่าจากจุดบอดที่คุณอาโซเล่ามาเป็นไปไม่ได้ว่าคนแปลกหน้าเนี่ยนะมันเข้ามาแล้วหมาไม่เห่าทางเดียวที่เป็นไปได้ก็คือคนในนี่แหละเป็นคนที่ลักพาตัวคุณหนูไปซึ่งก็ เป็นคุณหรือเปล่าครับคุณอาโซเพราะว่าเท่าที่ฟังมาเมื่อกี้มีแม่บ้านบอกด้วยว่าไม่ได้ยินเสียงใครเลยนอกจากคุณอาโซที่แบบโวยวายตอนคุณหนูหายไปใช่ไหมซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการสารภาพนะครับว่าคุณอาโซเป็นคนทำเองครับผมทำคนเดียวและตอนนี้คุณหนูอยู่ที่โรงแรมใกล้ๆซึ่งก็โดนคุณผู้ชายด่าเละเลยนะครับว่าแกบังอาจทำแบบนี้ได้อะไรยังไงซึ่งตอนนี้คุณโมริเขาก็ดีใจนะครับคดีที่ฉันรอคอยมาอย่างยาวนานตอนนี้ปิดได้อย่างสวยงามและเสร็จปุ๊บก็มีโทรศัพท์มาครับผมโทรศัพท์นั้นก็บอกว่าแกได้เตรียมเงิน300ล้านเอาไว้หรือยังแล้วทีนี้ก็ตกใจว่าเอ้าอาโซ่ไหนบอกทำคนเดียวไงแสดงว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดใช่ไหมเนี่ยแล้วอาโซ่ก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะผมไม่รู้เรื่องแล้วคนนั้นก็พอสังเกตได้นะครับว่าด้วยท่าทีอะไรแล้วเนี่ย คาดการณ์ว่าครั้งแรกน่าจะเป็นการลักพาตัวหลอกๆนะแต่ว่าคราวนี้เป็นการโดนลักพาตัวจริงๆหลังจากที่ว่าน้องอากิโกะเนี่ยเขาน่าจะอยู่ที่แถวโรงแรมแล้วก็โดนผู้ชายปริศนาลักพาตัวไปนะครับน้องคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกจับตัวไว้อยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มองเห็นปล่องควันใหญ่ๆซึ่งตรงนี้นะครับก็ได้เบาะแสมาแล้วโคนันก็ออกตะลุยขี่ม้าไปเลยครับแล้วคุณโมริเองก็ต้องรีบตามออกไปเพื่อที่จะไปตามหาสถานที่ที่คนร้ายนั้นอยู่ครับผมโดยคนร้ายก็จะบอกกับคุณทานิว่าเดี๋ยวจะโทรมาอีก1ชั่วโมงกันแล้วกันนะซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องทำเวลาหน่อยนะว่าพวกโคนันจะออกตามหาคนร้ายได้ทันหรือเปล่าซึ่งโคนันก็วิ่งไปทั่วเลยนะครับหาสถานที่ที่แบบซึ่งที่ที่มีปล่องควันเหรอเป็นโรงงานหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบพวกโรงอาบน้ำที่มีห้องอาบน้ำเป็นแบบน้ำพุร้อนอะไรแบบนี้นะครับก็คาดเดาไปต่างๆนานาสุดท้ายก็คือไม่เจอสักทีนึงซึ่งไอ้คนร้ายก็ดื่มเบียร์รอสบายใจเฉิบเลยนะครับโคนันที่วิ่งไปวิ่งมาก็เหนื่อยนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นมีมในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมซึ่งมีมเนี้ยมันก็ดูจะโด่งดังอยู่เป็นระยะระยะนะครับที่ว่าโคนันขี่หมาจัมโบ้วิ่งไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วมีจังหวะที่ว่าโคนันเหนื่อยมึงเหนื่อยอะไรก่อนนะครับก็จะเป็นฉากตลกตลกตรงนี้แต่เป็นไปได้ไงว่าโคนันเนี่ยเขาตามหาตามเบาะแสตามโรงเรียนบางทีอาจจะมีช่วงที่ว่าลงจากจัมโบ้แล้วก็วิ่งไปหารอบบริเวณด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่เหลือก็กลับมาวิ่งขี่หมาจัมโบ้ต่อไปนะครับซึ่งพอคิดไปคิดมาเนี่ยมีตึกตึกหนึ่งน่าสงสัยนะเป็นตึกที่ว่าถ้ามองด้านข้างอะครับมันก็อาจจะมองเป็นปล่องควันขนาดใหญ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามองตามแนวแกนนี้โรงเรียนที่อยู่ในระยะการมองของตึกนี้เป็นปล่องควันจากด้านข้างได้ก็ต้องเป็นโรงเรียนประถมฟุตาบาชิแน่นอนซึ่งก็ไปถึงที่นะครับแล้วทีนี้ไอ้คนร้ายนั้นก็น่าจะถึงเวลาแล้วโทรไปหาคุณทานิบอกว่าเอาเงินไปวางไว้ที่ม้านั่งสวนสาธารณะและฉันจะออกไปเอาซึ่งคุณพ่อก็บอกว่าขอได้ยินเสียงอากิโกะอีกสักรอบนึงได้ไหมก็บอกว่าเอาไว้ฟังทีหลังกันแล้วกันซึ่งไอ้โจรคนนี้มันกะเล่นไม่ซื่ออยู่แล้วครับพอเจรจาเรียบร้อยปุ๊บมันก็ชักมีดมาเตรียมสังหารน้องอากิโกะเลยนั่นเองครับแล้วพอกำลังจะเล่นงานอากิโกะจังนะครับผมก็ได้ยินเสียงเดี๋ยวก่อนปุ๊บเฮ้ยใครเข้ามาวะแล้วเสร็จปุ๊บออกมาเป็นโคนันครับผมโคนันกับจัมโบ้ก็บุกเข้าไปเลยนะครับผมโดยที่โคนันก็รีบไปช่วยอากิโกะและก็จัมโบ้เข้าฟัดกับไอ้คนร้ายคนนี้แล้วทีนี้นะครับจัมโบ้ก็ถูกเล่นงานจนหนีหายไปก่อนเนาะแล้วโคนันที่ตอนนี้โดนคนร้ายเล่นงานแทบแย่เลยครับคือตรงนี้ก็ได้เห็นจุดเสียแล้วว่าโคนันเขากลายเป็นเด็กไอ้แรงเตะนะครับผมก็ไม่มีนะครับเตะเดียวๆก็ไม่ได้นะเตะบอลก็ไม่แรงเลยเท่ากับว่าถ้าหาคนร้ายได้ยังไงเราก็จับกุมมันไม่ได้สินะเนี่ยแล้วขณะที่โคนันกำลังวิกฤตเลยนะครับผมรันก็เข้ามาช่วยไว้ซึ่งใช้วิชาคาราเต้ในการเล่นงานผู้ร้ายคนนี้ซะเรียบแปร่เลยครับซึ่งโมริก็ตามเข้ามาจนได้นะครับโดยที่ว่าเนี่ยรันกับโมริเขาก็ออกตามหาน้องอากิโกะนั่นแหละแล้วก็เห็นว่าโรงเรียนเนี้ยมีน้องจัมโบ้วิ่งหนีออกมาแล้วก็เท่ากับว่าเฮ้ยน่าจะอยู่ที่นี่หรือเปล่าก็เลยตามมาแล้วก็จัดการกับคนร้ายตรงนี้ไปได้นะครับคนร้ายก็น่าจะถูกจับส่งตำรวจไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนตรงนี้นะครับผมน้องอากิโกะก็ต้องมาเฉลยกับคุณพ่อแล้วว่าที่จริงแล้วเนี่ยไอ้แผนลักพาตัวตรงนี้อากิโกะเขาเป็นคนคิดเองเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะให้อาโซเขาลักพาตัวอากิโกะหน่อยแล้วก็ทำแผนว่าให้คุณพ่อปิดบริษัท1เดือนเพราะว่าคุณพ่อทำงานจนไม่มีเวลาให้หนูเลยไง ซึ่งดูเหมือนว่าอาโซจะรอดแล้วแต่ไม่รอดครับผมคุณผู้ชายเนี่ยบอกว่าต่อให้จะเป็นแผนที่ลูกสาวฉันคิดและขอให้แกทำก็ตามแต่แกบังอาจทำตามแผนนี้ทำให้ลูกสาวฉันต้องเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นฉันจะลงโทษแกอย่างสาสมโดยการที่ว่าอาโซแกไปเตรียมวางแผนท่องเที่ยวทริปออสเตรเลียที่อากิโกะอยากไปและฉันจะหยุดงานไปเที่ยวกับลูกสาว2คนกันให้สบายใจเฉิบเลยซึ่งก็ตามนั้นครับผมโดนทำโทษด้วยการไปเตรียมการวางแผนทริปการท่องเที่ยวของคุณผู้ชายกับคุณหนูนะก็เป็นอะไรที่น่ารักดีสำหรับคนบ้านนี้นะครับนี่และทีนี้นะครับพอจบเรื่องจบราวทั้งหมดเนาะคุณฮานิก็บอกว่าโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณโมริถ้ายังไงแล้วค่าตอบแทนผมจะจ่ายให้วันหลังนะครับจบเรื่องจบราวกันไปนะครับน้องอากิโกะก็หันมาแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะคะคุณนักสืบเพราะว่าตอนที่เจอกันโคนันเขาแนะนำตัวไงว่าเขาชื่อเอโดงาวะโคนันเป็นนักสืบใช่ไหมน้องอากิโกะก็ปลาบปลื้มในจุดนี้นะครับที่แบบว่าอุ้ยมีแบบคนรุ่นราวคราวเดียวกันมาช่วยตรงนี้ก็น่าจะเป็นภาพประทับใจสำหรับคุณเธอนะซึ่งพอรันถามปุ๊บเนี่ยโคนันก็เลยบ่ายเบี่ยงไปว่าอ๋อเขาน่าจะขอบคุณคุณลุงต่างหากแหละครับผมก็ว่าไปนะครับแล้วพอเสร็จปุ๊บนะครับรันโคนันแล้วก็โมริกลับบ้านกันอย่างสบายใจเฉิบเนาะก็ตั้งลำกันได้แล้วนะครับรันบอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ที่พาโคนันมาที่บ้านเนี่ยกะว่าจะขอถามคุณพ่อหน่อยว่าเด็กคนนี้เขาเป็นญาติของดร.อากาศะนะบ้านเราพอจะรับเลี้ยงได้หรือเปล่านะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าขอก่อนที่จะมาทำคดีนี้เนี่ยอาจจะยากหน่อยแต่ว่าตอนนี้นะครับโมริเขาก็เลยเปิดใจด้วยเหตุผลที่ว่า ตั้งแต่เจ้าหนูนี่มาฉันก็มีคดีเลยและสามารถปิดคดีได้อย่างเรียบร้อยเลยด้วย เจ้านี่อาจจะเป็นตัวนำโชคก็ได้นะสบายใจได้เลยเจ้าหนูมาอยู่ที่บ้านฉันได้เลยแล้วก็มาเป็นลูกชายฉัน นะครับก็จบลงไปอย่างสวยงามสำหรับคดีแรกของโมริโคโกโร่นะครับแล้วก็คดีแรกของเอโดงาวะโคนันด้วยซึ่งก็ได้เห็นความลำบากในการไขคดีแล้วนะครับว่าถ้าเจอคนร้ายแล้วทำอะไรไม่ได้โคนันก็จะอันตรายหลังจากนี้ไปก็ต้องไปขอร้องดร.อากาศะซิว่าจะทำให้แบบโคนันจับตัวคนร้ายได้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวหลังจาก episode นี้ก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาเรื่อยๆแล้วครับจะเป็นพัฒนาการของโคนันเนาะว่าอุปกรณ์ส่งเสริมที่ดร.อากาศะคิดค้นมาจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวใน episode ต่อๆไปก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับวันนี้ก็เล่าให้ฟังกันเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้รู้สึกมีจุดสนใจตรงไหนน่าพูดคุยอะไรยังไงไหมก็มาคอมเมนต์ในมุมมองของท่านผู้ชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ